หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกนี้แต่ความผิดหวัง หากชาตินี้มีบุญและวาสนา ลูกจะกลับมา ขอแม่คงคาอีกที ลูกขอพรแม่คงเมตตาปราณี โปรดช่วยลูกที เพราะลูกนี้แต่ความผิดหวัง